สวัสดีค่ะ วันนี้แจงก็มีเมนูสุดแปลกใหม่นะคะ มานำเสนอเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือเมนูโกโก้ดำนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าโกโก้ตัวนี้คือมีความดำสนิทดำปิดปีดำมากๆมากที่สุดไปดูเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง ส่วนผสมนะคะก็จะมีเป็นตัวโกโก้ดำนะคะ หรือว่าตัว black โกโก้ตัวนี้นั่นเองนะคะ จะเป็นโกโก้ 100% เลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวนมสดนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็จะมีเป็นตัวนมผสม เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตวงน้ำร้อนนะคะ สูตร 16 ออนซ์เราใช้น้ำร้อน 50 ml นะคะ และสูตร 22 ออนซ์เราใช้น้ำร้อน 75 ml ค่ะ จากนั้นค่ะละลายตัวโกโก้ดำหรือว่าตัว super black โกโก้ตัวนี้นะคะ 16 ออนซ์เราใช้ 1 ช้อนดำอัดแน่นเรียบๆ ส่วน 22 ออนซ์เราใช้ 1 ช้อนกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ หรือถ้าใครชอบเข้มๆก็ใช้ 2 ช้อนดำได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะคนให้ละลาย หลังจากคนตัวโกโก้ละลายแล้วนะคะ เราจะเอาตัวโกโก้นี้พักไว้ก่อนนะแล้วเราจะไปทำตัวนมผสมกันก่อนนะคะ โอเค อันนี้พักไว้ก่อน ตัวนมเดี๋ยวเราจะเทใส่ลงไปในแก้วนี้เลยนะคะ เราจะมาทำส่วนผสมของนมนะคะ สูตร 22 ออนซ์นะคะ เราจะใช้นมเฟเป้หรือนมผสม 80 ml นะคะ ใส่ลงไปเลย ส่วนสูตร 16 ออนซ์นะคะ ใช้แค่ 60 ml ค่ะ ใส่ลงไปเลย และก็ต้องใช้ตัวนมเมจินะคะ ตัวนมเมจิเราจะใส่เท่ากันค่ะ ก็คือ 60 ml ส่วนเรื่องความหวานก็คือปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ได้ฟิกตายตัวนะ ใช้ช้อนนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำแข็งใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วเลยนะคะ เราจะเสิร์ฟแบบแยกชั้นนะคะ แบบให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปสวยๆได้ด้วยนะคะขออนุญาตค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะนำตัว แบล็กโกโก้นะคะ ที่ละลายไว้เทราดลงไปเลย เดี๋ยวเทแก้ว 22 ออนซ์ก่อนนะ โห เข้มข้นมาก ดำแบบดำสนิทเลยค่ะ ดำปิดปีเลย จากนั้นค่ะ เราก็เติมน้ำแข็งลงไปเล็กน้อยนะคะ ให้เต็มแก้ว หรือเพื่อนๆอาจจะตกแต่งด้วยฟองนมก็ได้ แล้วแต่เลยนะคะ แต่แบบเราต้องการแบบเสิร์ฟให้เป็นเอกลักษณ์เนาะแบบเน้นแบบดำสนิทเนาะฉันก็จะไม่ได้ใส่ตัวฟองนมลงไป เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูโกโก้ดำนะคะ เข้มดุดันนะคะ สาวกโกโก้ห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ